อย่าเพิ่งกินแคลเซียมรักษากระดูกพรุนแบบนี้มาให้หมอซันเห็นอีกนะ วันนี้ครับถ้าคุณเป็นคนที่เล่นกระดูกพรุนครับแล้วคุณก็ไปซื้อแคลเซียมมาทานครับวันนี้หมอซันมีคำแนะนำว่าหลายๆคนไม่เข้าใจรู้ไหมเอาเอาตรงๆคนที่มีกระดูกพรุนต้องกินแคลเซียมเท่าไหร่ อ่าคนปกติถึงจะกินกินประมาณ หนึ่งพัน ใช่ไหมแต่ว่าจริงคนที่เป็นกระดูกพรุนต้องกินอย่างน้อย สองพัน ครับแต่แนะนำว่าห้ามเกิน สองพันห้าร้อย นี่ก็คือตัวที่มันปกติอันที่สองครับหลายๆครั้งที่คุณกินแคลเซียมครับ ผมบอกเลยครับว่ามันดูดซึมไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อย่างดรซันแคลเซียมครับจะเป็นแคลเซียมอาร์จิเนตซึ่งจะดูดซึมได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าแคลเซียมคาร์บอเนตซึ่งดูดซึมได้เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆที่คุณต้องรู้นึกภาพปะอันที่สามพอคุณกินแล้วและคุณต้องการให้มันดูดซึมแล้วคุณไปเก็บที่กระดูกถูกไหมคุณลองนึกคุณคุณกินแคลเซียมเข้ากระแสเลือดถูกไหมแล้วมันต้องเข้ากระดูกไอ้ตรงนี้ดูดซึมเนี่ยมันต้องมีวิตามินดีละ นึกภาพปะแต่ถ้าสมมติว่าคุณต้องการให้มันเข้ากระดูกให้มวลกระดูกคุณแข็งแรงขึ้นคุณต้องอะไรออกกำลังกายออกกำลังกายในที่มันของการออกกำลังกายคือการ weight bearing ครับการลงน้ำหนักมันจะเป็น